ใช้เงินวันละไม่เกิน 50 บาท EP ที่ 38 Morning ทุกคนวันนี้มีเรียนเช้า พอดีเราอบมันไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ก็เลยเอามาอุ่นกินเป็นมื้อเช้า เป็นมันหวานญี่ปุ่นเราไม่ได้มาจากโลตัส อร่อยมาก แบบว่านุ่มละมุนสุดๆ พอกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนกัน วันนี้เราก็มีเรียนแค่ 2 ชั่วโมงเหมือนเดิม นั่งเรียนไปก็คิดไปตอนเที่ยงจะกินอะไรดีนะ ก็ตัดสินใจได้ว่าวันนี้จะทำข้าวผัดกิมจิ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทอดไข่ดาวไว้ก่อนเลย แถมไส้กรอกไปอีก 4 ชิ้น วันนี้หั่นเป็นดอกไม้ด้วยเพิ่มความน่ากินไปอีก 100%เดี๋ยวพอทุกอย่างสุกเราก็จะตักออกไปพักไว้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำข้าวผัดกัน ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอม จากนั้นตามด้วยหมูสไลด์ ผัดไปให้หมูสุกเกือบ 100%เสร็จแล้วเราก็จะใส่กิมจิลงไป อันนี้เป็นกิมจิจากเซเว่นนะ ทุกคนเราไปหากินได้ อร่อยมาก เราว่ารสชาติกลมกล่อมพอดีเลย ผัดให้เข้ากันแล้วก็ใส่ข้าวของเราลงไป วันนี้เราก็จะปรุงรสเพิ่มนิดหน่อยด้วยซอสฝาเขียว สุดท้ายก็ผัดให้เข้ากันชิมรสแค่นี้ก็เสร็จ จริง ๆ แล้วว่าเมนูนี้เราชอบกว่าข้าวผัดปกติอีกนะ จัดลงจานโปะไข่ดาว เพิ่มไส้กรอกและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสาหร่าย เป็นไงทุกคนว่าวันนี้หน้าตาน่ากินไหม ส่วนอีกหนึ่งเมนูวันนี้เพื่อนเราทำกะเพราเครื่องในไก่ รสชาติจี๊ดจ๊าดมาก โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มชิมกัน วันนี้ก็ไข่แดงเยิ้มๆเลย รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานเค็มสไตล์กิมจิ เมนูนี้เหมาะมากสำหรับทำกินแล้วนั่งดูซีรีส์เกาหลีไปด้วย แล้วก็ขอไปเล่าเมื่อวานคิดว่าจะทำ vlog ไปเป็น TA เบเกอรี่ แต่เอาเข้าจริงแทบไม่ได้ถ่ายอะไรเลย แต่ว่าฟินมาก ตั้งแต่เรียนเบเกอรี่จบซัมเมอร์ก็ไม่ได้ทำขนมอีกเลย แถมเมื่อวานก็ได้ขนมกลับมากินด้วย เรากินข้าวเที่ยงเสร็จนั่งเล่นแล้วก็หลับไปเลย พอตื่นมาก็แทบจะมืดอยู่แล้ว เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่ คือหัวฟูสุดๆ แต่ตื่นมาแล้วทำอะไรอะเหรอ แต่ก็มานั่งกินข้าวต่อนะสิ ช่วงนี้กำลังฝึกตัวเองกินข้าวก่อน6โมงเย็นอยู่ พอหลังจากกินเสร็จเราก็จะนั่งย่อยสักพักใหญ่ๆเลย แล้วถึงจะลุกไปออกกำลังกาย วันนี้ก็ออกกำลังกายเหมือนเดิมประมาณเกือบ1ชั่วโมง วันนี้ก็จบแล้วนะ บ๊ายบาย